วันนี้นะคะ
ยืนยันบอกว่าบริษัทไทด้าไฟเน็กจำกัด
ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก่อนที่จะ
เป็นเพียงผู้ทำสัญญากับธนาคารไทยพาณิชย์ในการติดตั้งระบบไฮโดรเจนแทนระบบสารไพโรเจน
เอ่มรีวิวนะคะก็จะบอกอะไรนิดนึงก่อนก็เสียงแหบๆนะ
ที่มีการติดตั้งอยู่แล้วก่อนหน้านี้จึงไม่มีอำนาจในการติดระบบในอาคารหรือ
ก็อยากจะบอกว่าเราจะถ่ายทำวันพุธกับวันที่
ติดระบบสารไพโรเจนก่อนเข้าทำงานเนื่องจากว่าเป็นขั้นตอนทางเทคนิค
วันเสาร์อาทิตย์นะคะก็มารีวิวกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็จะมารีวิวเป็นยางลบ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางบริษัทและทีมงานขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสีย
กับ เป็นอันนี้นะคะเป็นสปริง
พร้อมยินดีชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้เสียชีวิตรายละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
นี่สปริง ก็มาแกะกันเลยนะคะรอแป๊บนึงนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บนะครับหลักกินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้มีคนบอกว่าก็ถูกรางวัลได้เงินในกระเป๋าได้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นสำหรับบางคนบอกว่าไม่ถูกไม่เป็นไรงวดหน้าเอาใหม่ปิดท้ายกันด้วยราคาน้ำมันเล็กน้อยครับอัปเดตให้กับคุณผู้ชมปตทลดราคาน้ำมันทุกชนิดสี่สิบสตางค์เว้นอี
คือเราแกะ มาแล้วนะคะแล้วมันก็ ล้อหลุดไปอันนึงนี่ มันต่อไงต่อไม่ได้ด้วย คือมันขาดไปเลยเหรอ ใช่มันต่อไม่ได้ด้วย
แปดสิบห้า ขยับลงแค่ ยี่สิบ สตางค์ดีเซลราคาแปดยี่สิบเอ็ดบาท
เสียดายมันขาดแล้วอะค่ะ
แปดสิบเก้าสตางค์มีผลตีห้าวันพรุ่งนี้ถ้าจะเติมหลังตีห้าพรุ่งนี้ค่อยเติมจะดีกว่านะครับช่วงกลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อครับ
ไม่เป็นไร อันนี้นะคะจะบอกก่อนอันนี้นะคะเป็นรถค่ะเป็นรถที่ล้อหัก อันนี้นะคะมันก็เห็นมันอยู่ช่องเดียวกันไม่รู้คืออะไร นะคะ อืม
พนักงานสอบสวนดีเอสไอเตรียมเข้าสอบปากคำสมเด็จช่วงเพื่อหาที่มาที่ไปของเบนซ์โบราณ
แต่อันนี้ค่ะเป็นกล้องส่องทางไกลกับอันนี้ไม่รู้เป็นไรนะคะ ก็ต่อไปนะคะเป็น
ซึ่งการสอบปากคำครั้งนี้เป็นการสอบในทางลับ
เออเป็นแบบ ที่อยู่ตามถนนน่ะเออ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดสถานการณ์รายงานสดเข้ามาในช่วงหน้า
กล้วยเออกล้วยเออ คือเราพยายามแกะให้มันแบบแม็กไม่ออกอะนะ ช่าง อันนี้เป็นโทรศัพท์บ้านค่ะ นี่ อันนี้เอาออกได้ แต่มันจะมีรูแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ยให้ต่อกันนะคะ อันนี้ค่ะเป็นเครื่องบินค่ะ น่ารักมาก นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นด้วยกัน แต่เราขอรีวิวเป็นตัวนี้เป็น อะไรก็มาแกะกันนะ ปึ๊บ ชะ ลองแกะ ที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากนะคะ อืม แกะยากนิดนึงขอต่อคลิปแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะเราก็แกะออกมาแล้วนี่สปริง โอ้ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บเนี่ยเป็นสปริงเล่นแบบสนุกค่ะ ก็ ชูสองนิ้วด้วยดูสิคะ ชูสองนิ้วเป็นแบบนี้ คือ ระหว่างพวกนี้นะคะยางลบเหรอ ยางลบจะบอกว่าเราชอบอันนี้มากที่สุด นะคะ เป็น แต่ของที่เรารีวิวมาเนี่ยเราชอบอันนี้มากที่สุดมันสนุกมากเป็นแบบเป็นสปริงสปริงแบบนี้ค่ะสปริง สนุกมากอันนี้นะคะ เราก็ซื้อที่ เอ่ม ที่ร้านม่านดินมดแดงนะคะ นี่ ก็ผมเห็นดาวฟูๆอย่างนี้เพิ่งตื่นนอนมานะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่นอนดู YouTube ค่ะ ผมยุ่งเลย นี่อันนี้อันดับที่หนึ่งค่ะที่เราชอบต่อไป อันนี้อันดับที่สองนี่เป็น เอ่อเป็นกล้องส่องทางไกลกล้องส่องทางสั้นไม่รู้ค่ะ อันดับที่สอง กี้ขอโทษเมื่อกี้นะคะขอโทษนะคะผมฟูฟ่องเต็มกล้อง หมดอีกแล้ว นี่ค่ะเป็นโทรศัพท์บ้านก็เมื่อกี้ขอโทษเลยค่ะผมฟูฟ่องก็อันนี้นะคะเป็นอันดับที่สาม อุ๊ยมันชอบหลุดอะ อันนี้นะคะเป็นอันดับที่สี่เป็นกรวยกรวยกรวย อันนี้นะคะเป็นอันดับที่ห้า ฮ่าฮ่าเครื่องบิน วิว อันนี้อันดับที่หก มันหลดนะคะเราคือ เพราะว่าเราชอบรถอันดับสุดท้ายก็คือล้อมันหักเหตุผลง่ายๆแป๊บเดียว ไอ้นิดเดียวสิค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย